กับข้างหนึ่งนะคะ โอ้นี่นะคะเหลืองสวยเลยฟูด้วย เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำไข่เจียวฟูๆกันนะคะวันนี้เราจะใช้เป็น ไข่ไก่นะคะ2ฟอง เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะฟูและขยายได้ขนาดไหนนะคะ อันนี้เป็นไข่ไก่ที่เราแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะคะ น้ำมะนาว แล้วก็น้ำมัน เดี๋ยวเรามาตอกไข่กันก่อนนะคะ เราก็ทำการตีไข่
เคล็ดลับนะคะที่จะทำให้ไข่เจียวของเราฟูนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ส่วนก็คือตัวของความร้อนของน้ำมันนะคะ แล้วก็ไข่ที่เราตีนะคะ จะต้องตีให้เนื้อมันฟูนะคะ แล้วก็ เนียนนะคะ อีกอันหนึ่งของเราก็คือน้ำมะนาว นะคะ ขยันตีกันหน่อยนะคะให้ฟองขึ้นฟูๆนะคะ ได้เนื้อแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวฟูกรอบ
หลังจากนั้นนะคะเราจะปรุงรส ด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะก็ได้ เราจะ ไม่ใส่ให้มันเค็มมากนะ ตีเข้ากัน แล้วเราก็ ใส่ตัวของ น้ำมะนาวลงไปนะคะนิดหน่อย แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ตีต่อไป มะนาวอย่าใส่เยอะไปนะคะเพราะเดี๋ยวกลิ่นมันจะออก ทำให้รสชาติเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวเราไปเจียวไข่กันเลยดีกว่า ตัวของไฟนะคะเราจะใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไป นะคะ น้ำมันเราจะใช้เยอะหน่อยนะคะ แค่นี้พอ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ไม่อมน้ำมันแล้วก็ ฟูกรอบนะคะ แล้วเราก็เท ไข่ของเราลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเจาะตรงกลางนะคะ ให้ไข่มันซึมลงไป นะคะไข่ของเราฟู ใหญ่ขึ้นแล้ว มาพลิกข้างนะคะ พอขั้นตอนนี้นะคะ เราจะ เพิ่มไฟ นะคะให้แรงขึ้น เพื่อให้ไข่ของเรามันกรอบนะคะ กลับข้างนะคะ โอ้ นี่นะคะ เหลือง สวยเลยฟูด้วย เดี๋ยวเราปิดไฟเลยนะคะ พอไข่เหลืองกรอบจนได้ที่ที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็ปิดไฟแล้วก็ ทิ้งให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะแล้วก็ตักไปพร้อมรับประทาน จะสังเกตดูนะคะ ตัวไข่ของเรา ฟูกรอบ แล้วก็ ไม่อมน้ำมันด้วย นี่ค่ะก็เป็นไข่เจียวสูตรฟูกรอบไม่อมน้ำมันนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจเอาไปลองทำดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ
อันนี้จะเป็นไข่เจียวกรอบของเรานะครับไม่อมน้ำมัน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะครับ ลองดูนะครับว่าน่ารับประทานขนาดไหน